สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูนาโอมิอีกแล้วนะคะ และก่อนที่เราจะไปเรียนกันเด็กๆคะ เราจะต้องเป็นยังไงคะ สวัสดีทักทายกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้เด็กๆทุกคนยืนขึ้นนะคะ เราจะไปร้องเพลงความรักนะคะ พร้อมนะคะ อ่ะโยกซ้ายโยกขวาเลยค่ะ เตรียมตัวเอาหัวใจให้เพื่อนหรือให้คนใกล้ๆตัวนะคะ ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ ทำหัวใจไปค่ะ เตรียมตัวนะคะ เราจะร้องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาหัวใจให้เพื่อนเลย ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ โอเคค่ะ เด็กๆคะ เอาหัวใจให้เพื่อนหรือยัง วันนี้คุณครูนาโอมิก็เอาหัวใจให้เด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลย โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆร้องเพลงเสร็จแล้ว สวัสดีทักทายเสร็จแล้ว เรามานั่งนะคะ เรากลับมานั่งที่ของเรานะคะ และเตรียมตัวที่จะเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูนาโอมินะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนาโอมิจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทย วิชาอะไรนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ และวันนี้คุณครูนาโอมิจะขอเน้นไปที่สระสองตัวด้วยกันนะคะ เราจะมาเรียนสองตัวด้วยกันนะคะ สระตัวที่หนึ่งที่ครูนาโอมิจะมาสอนก็คือตัวนี้เลยค่ะ สระ แอะ สระแอะ เสียงสั้น สระแอะ ทำแบบนี้นะคะ สั้นๆนะคะ สระแอะ เสียงสั้น สระแอ ยาวๆแบบนี้ สระแอ เสียงยาว อีกหนึ่งรอบนะคะ สระแอะ เสียง สั้น สระแอ เสียง ยาว โอเคไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้จักสระแล้วเนี่ย และรู้จักเสียงแล้วเนี่ย มันก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เด็กๆสามารถที่จะอ่านคำ อ่านหนังสือ อ่านตามรูที่คุณครูนาโอมิแจกไปให้นะคะ เด็กๆก็จะอ่านได้นะคะ อ่ะเราไปดูกันเลยสระแอะตัวนี้นะคะ ว่าเราเขียนยังไงนะคะอ่ะเรามาเริ่มเลยนะคะสระแอะนะคะ จะมีอยู่สองตัวเป็นพยัญชนะคู่นะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เราจะเขียนเป็นสระแอสองตัวนะคะ อันนี้จะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือสระอะใช่ไหมคะ สระอะเนี่ยจะเขียนไว้อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะอ่ะเพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำศัพท์ดีไหมคะ มันก็จะทำให้เด็กๆนะคะ เข้าใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ เราไปดูที่คำศัพท์นี้เลยนะคะ อ่ะเด็กๆดูเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่า แกะ แกะ เรามาอ่านสะกดกันนะคะ กอ แอะ แกะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กอ แอะ แกะ ต่อไปค่ะคำต่อไปนะ คำว่า แพะ เรามาสะกดนะคะ พอ แอะ แพะ อีกหนึ่งรอบนะคะ พอ แอะ แพะ ต่อไปนะคะ คำว่า แคะ สะกดด้วยกันค่ะ คอ แอะ แคะ คอ แอะ แคะ ต่อไปนะคะคำว่า แงะ งอ แอะ แงะ งอ แอะ แงะ อันนี้คำที่เราอ่านไปทั้งหมดนะคะ คือคำที่มีกี่พยางค์คะ มีหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไปคุณครูจะขอทดสอบเด็กๆนะคะคำที่มีสองพยางค์ด้วยกันค่ะ ให้เด็กๆดูได้เลยค่ะ คำนี้นะคะคำที่หนึ่งนะ เรามาอ่านกันค่ะ อ่านว่า ถั่วแระ ถั่วแระ เรามาสะกดค่ะ ถออัว ถั่วไม่เอกถั่ว รอแอะ แระ ถั่วแระ ต่อไปนะคะคำที่สองอ่านว่า งัดแงะ งัดแงะ เรามาสะกดค่ะ งอ อะ ดอ งัด งอ แอะ แงะ งัด แงะ เก่งมากค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า แนะนำ แนะนำ มาสะกดด้วยกันค่ะ นอแอะ แนะ นออำนำ แนะนำ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อ่านว่า เฉอะแฉะ เฉอะแฉะ เรามาสะกดกันค่ะ ชอ เอะ เฉอะ ชอ แอะ แฉะ เฉอะแฉะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นคำสามพยางค์บ้างนะคะ คำสามพยางค์นะคะ คุณครูมีหนึ่งคำมาให้ค่ะ คำว่า รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ เรามาอ่านสะกดด้วยกันนะคะ รอองอรอง ทอเอาเทาไม้โทเท้า ตอแอะแตะ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว ทีนี้คุณครูจะเอาคำศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆลองอ่านเองนะคะ ฝึกผสมและอ่านเอง เราจะมาทดสอบเด็กๆนะคะ คำหนึ่งพยางค์นะคะ คำหนึ่งพยางค์ก็พอนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำนี้เลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ สะกดเลยค่ะ อ่านว่า อ่านว่า แกะ แกะ กอแอะ แกะ แกะ ต้องค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า แพะ แพะ พอแอะ แพะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่า แคะ แคะ คอแอะ แคะ โอเคไหมคะ และคำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า แงะ เรามาสะกดนะคะ งอ แอะ แงะ โอเคค่ะ ถ้าใครอ่านได้ทั้งหมดที่คุณครูดาวมิโชว์ขึ้นมานะคะ เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่ะ เด็กๆคะ สระแอะนะคะ สระแอะที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นสระ ที่เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เป็นคำที่ยังไม่มีตัวสะกด เอ๊ะ แต่ถ้ามีตัวสะกดล่ะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย เรามาดูกันเลยที่หน้านี้ค่ะ สระแอะ ถ้ามีตัวสะกดนะคะ จะใช้รูปนี้เลย มันจะมีอะไรคะ มันจะมีไม้อะไรเอ่ย ใครจำได้เอ่ย ใครจำได้ตัวนี้บ้าง เพราะว่ามันเหมือนกับตัวที่เราเคยเรียนไปแล้วคือสระเอะ สระเอะแบบมีตัวสะกดใช่ไหมคะ อันนี้สระแอะแบบมีตัวสะกด อ่า ใครพอจะทราบบ้างว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้นะคะ คือตัวไม้ไต่คูนะคะ ไม้ไต่คู ถ้าเมื่อไหร่เด็กๆจำไว้เลยนะคะ สระแอะ ถ้าเมื่อไหร่มีตัวสะกดเข้ามาด้วย สระอะจะหายไปทันที แล้วจะมีตัวอะไรมาคะ ไม้ไต่คูนะคะ ไม้ไต่คูจะขึ้นมา แล้วจะเขียนไว้ข้างบนข้างบน พยัญชนะต้น เรามาดูที่ตัวอย่างนะคะ คำนี้ค่ะ คำว่า แข็ง แข็ง ขอแอะ งอ แข็ง เห็นไหมคะ ว่ามีตัวสะกด ตัวสะกดคือตัวอะไรนะคะ ตัว งอ งู เห็นไหมคะ พอมีตัวสะกดปั๊บ สระอะไรหายไป สระอะหายไป แล้วมีตัวอะไรมาเพิ่มคะ ตัวไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ ทีนี้เด็กๆจะอ่านได้แล้วนะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ เจอสระแอะมีตัวสะกดนะคะ เราก็จะไม่เขียนสระอะ แต่เราจะมาเปลี่ยนเป็นเขียนไม้ไต่คูนะคะ โอเคนะ โอเคนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และเด็กๆค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆ แต่จะไม่มีใบงานสระแอะที่มีตัวสะกดค่ะ ดีไหม เราจะเอาแบบง่ายๆก็พอ ตอนนี้นะคะ คือสระแอะแบบที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ โอเคค่ะ แล้วสระตัวที่สองที่เราจะมาเรียนวันนี้คือสระ แอ สระแอ เสียงอะไรนะคะ เสียง ยาว ถูกต้อง สระแอ เสียงยาว ขีดแบบนี้เลยค่ะ เสียงยาว สระแอ นะคะ มีจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เรามาดูกันค่ะว่าตัวอย่างคำศัพ ที่คุณครูนาโอมิจะให้เด็กๆอ่านนั้นมีตัวอะไรมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยนี่เลยค่ะ เด็กๆดูนะ อ่ะเราไปดูที่คำที่หนึ่งเลยนะคะ แม่น้ำ แม่น้ำมาสะกดด้วยกันค่ะมอแอแม่ไม่เอกแม่ นออำนำไม่โทน้ำแม่น้ำคำต่อไปนะคะอ่านว่าแผนที่มาสะกดกันค่ะผอแอนอแผน ทออีทีไม่เอกที่แผนที่ เก่งมากค่ะตัวต่อไปนะคะ อ่านว่ามันแก้วมันแก้วมาสะกดกันค่ะมออะนอมันกอแอวอแก้วมันแก้วคำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่าแว่นตา วอแอนอแวนไม่เอกแว่น ตออาตา แว่นตา ต่อไปนะคะ อ่านว่าแหวน แหวน สะกดนะคะหอวอแอนอแหวน หอวอแอนอแหวน เก่งมากเลยค่ะคำต่อไปนะคะ กาแฟ กาแฟ สะกดนะคะกออากาฟอแอแฟ กาแฟ เก่งมากค่ะต่อไปนะคะ แปรงสีฟันอันนี้สามพยางค์นะคะแปรงสีฟัน เรามาสะกดกันค่ะปรแองอแปรงสออีสีฟออะนอฟันแปรงสีฟัน ต่อไปนะคะ แต่งงานแต่งงานตอแองอแต่งไม่เอกแต่งงออานองานแต่งงานเก่งมากเลยค่ะใกล้จะจบแล้วนะคะ คำต่อไปค่ะแมงมุม มอแองอแมงมออุมอมุม แมงมุม ต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่าแก้วน้ำ แก้วน้ำมาสะกดกันค่ะกอแอวอแก้วไม่โทแก้ว นออำนำไม้โท น้ำ แก้ว น้ำ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะอ่านว่า แตงกวา มาสะกดนะคะ ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา และคำสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันนี้ กุญแจ กุญแจ เรามาสะกดด้วยกันนะคะ กอุยอกุล จอแอแจ กุญแจ โอเคค่ะเด็กๆคะถ้าใครอ่านได้นะคะ แบบนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนาโอมิปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และต่อไปคุณครูนาโอมินะคะ จะขึ้นคำให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆลองสะกดอ่านเองนะคะ คุณครูไม่ช่วยแล้วนะ เรามาอ่านกันค่ะ คำนี้เลยค่ะ อ่านว่า อ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่า แม่น้ำ ถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ อ่านว่า แผนที่ เก่งมากค่ะ และคำที่สามนะคะ คำนี้ค่ะ น่าจะง่ายนะ อ่านว่า กาแฟ และต่อไปค่ะคำที่สี่ ลองสะกดดูนะคะ อ่านว่า แตงกวา และคำสุดท้ายนะคะ คำที่ห้า อันนี้ค่ะ อ่านว่า แก้วน้ำ โอเคค่ะเด็กๆคะเก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันที่สระอะไรนะคะ สระ แอะ และสระ แอ สระแอะเสียง สั้น สระแอเสียง ยาวนะคะ เด็กๆคะเมื่อเราเรียนจบแล้ว เราก็ต้องมีใบงานใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆดูใบงานเลยนะคะ ใบงานของคุณครูนะคะจะมีอยู่สองแผ่นด้วยกันนะคะ มีสองหน้านะ อืมให้เด็กๆเปิดมาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้าที่หนึ่งเลย ให้เด็กๆทำไปเลยนะคะคำที่เราเรียนไปวันนี้ล่ะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ อ่านสะกดนะคะ แล้วหน้าที่สองนะคะคือสระ แอนะคะ ให้เด็กๆทำเหมือนกันโยงเส้นนะคะ อ่านแล้วก็โยงเส้นให้คุณครูให้ถูกต้องนะคะ และเด็กๆคะอย่าลืมนะคะว่าเมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ และวันนี้วิชาภาษาไทยกับคุณครูนาโอมินะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคะขอบคุณค่ะ